เอองั้นก็อ้ยเราปล่อยให้อีกคู่หนึ่งเขาง้อกันไปก่อนดีกว่าไหมครับทุกคน เราก็มาไลฟ์คนเดียวก็ได้ไปข้องงกันแต่เราอ่าเราไไลพี่กนก่อนยนะียเพราะว่าเขาคู่นึงเขางกันอยูนะ่เราก็ไปขอ้องงกันไปนะครับนันด้เวลามี ไม่ได้ยินเสียงหรอเผลอป่ะ hey, ไ,ได้ยินเสียงผมไแมคระอ๋อเราให้เขาง้อกันนะครับก็เลยนั่นแหละรครับทุนแต่ว่าเราก็ต่อยเขาง้อกันไปส่วนเราก็เออ ว่ามาไลฟ่ตัดเตียงนะมันไหนไหนพี่ทำไรอยู่อ๋อพี่มันสวัสดีครับยังรับเสร็จครับยังรับเสร็จชิคกี้พายรับเสร็จแล้วแหมขนาดน่าสุดแบบน้ำเสร็จยังดูเฟรชขนาดนี้อ่แน่นอนนะพรุ่งนี้พร้อมเปล่าพรุ่งนี้ไปเจอที่ตึกนพรุ่งนี้ไปเจอตืนใช่ปะพรุ่งนี้ฉันเพื่อพรุ่งนี้ผมไปตึกครับอืมแต่ว่าเออเราก็เจอแล้วนะพรุนี้ แต่ว่าทำงานอีกหนึ่งวันเราปล่อยให้อีกคู่หนึ่งเขาเขาเนี่ยเขาเขาเงอนกันอยู่นี่ใช่ป่ะล่ะเขาเงินกันอยู่ก็ถูกก็ถูกก็ถูกปล่อยเขาแชร์ไปก่อนหรือเปล่าปล่อยเขาไปนั่นแล้วของเราล่ะดูที่ได้ดูป่ะแหมแล้วของยังไม่ดูยังไม่ดูเดี๋ยวต้องไปดูย้อนในไลฟ์ทีบีนะรอสี่โมงครึ่งอยู่เนี่ย ทำโปรเจกต์อยู่ทำโปรเจกต์ไฟนอลอยู่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูที่คอที่คอแรกผมไม่ว่างอ่ะเพราะว่าให้กำลังใจน้องภูวินหน่อยนะทุกคนครับน้องทำโปรเจกต์อยู่โหก็ว่างอยู่ยังไม่เสร็จสู้ๆนะน้องนะใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละเลยอีกนิดเดียวก็เสร็จละแต่ว่าตอนแรกเลยบอกว่าขอแป๊บนึงไงเพราะว่าอยากจะบอกอยากจะไปทำงานก็อยให้ทำงานอยากจะท่ๆให้มันจบจบบล็อก แต่ว่าก็ไม่เปแล้วชอบมันเถอะเราทำก็ให้มาคุยควยนก่อนดีกว่ามาคุยก่อนเนี่ยเวลายอมตลับงานเพื่อมาคุยด้วยเขินดังคเขิมาใช้เวลากับคนที่มีความเุร็บดีกว่าทํางานพี่แจนตลกกไปดูพี่แจนตลก ใช่นี่ใจนี่คืออย่างปังเลยคือผมยังไม่ได้ดูนะแต่ว่ารู้ว่าซีนไหนอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูว่าพี่ก๊อฟตัดออกมาเป็นไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวอีกสักประมาณห้าทีเราไปเอ้ยเออเราไปจอยเราไปจอยพวกนั้นดีกว่าเอาดิได้เราไปจอยพวกนั้นกันดีกว่าเราไปเราไปจอยพวกนั้นกันดีกว่าป่ะเป็นฝอเป็นดนให้ไปจอยตอนนี้ใช่ไหม เไปจอยเลยไปจอยพวกนั้นเน้ยได้พี่ปิดไลฟ์ก่อนเลย <S <s